แล้วก็ท่านที่สองก็ ถือว่าจะมีศักดิ์เป็นหลานชายนะฮะแล้วก็มีความสามารถนะครับในการเลี้ยง วัวขุนต่างๆแล้วก็มีประสบการณ์การ เลี้ยงช้างด้วยนะครับอยู่ในตระกูลเรียงเงินนะครับคุณพี่ชรินทร์เรียงเงินนะครับ มาพูดคุยถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะหลายท่านบางท่านเนี่ยคือจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เลี้ยงช้างแล้วก็น้อยมากที่เราจะได้รู้นะครับว่าการเลี้ยงช้างเนี่ย เลี้ยงมาต่างกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยังไงเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวจะให้คุณพี่สมศักดิ์ได้คุยเรื่อง ของช้างของตระกูลทำไมตระกูลเราต้องมาเลี้ยงช้างเนี่ย อ๋อไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ยินนะ เป็นการพูดคุยทั่วไปธรรมดานะ ครับ
ก่อนอื่นผมขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมที่มานั่งฟังวันนี้ ผมจะเล่าเรื่องของผมให้ฟังก่อนก่อนอื่นนะครับ เรื่องการเลี้ยงช้าง คือครอบครัวผมเป็นคนครอบครัวที่เลี้ยงช้างอยู่อำเภอขวาว แต่ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ส่วนมากจะออกไปต่างจังหวัดอย่างผมไปอยู่เชียงใหม่ผมไปทำแคมป์ช้างที่เชียงใหม่ ถ้ารู้จักดีก็คือแคมป์ช้างสวนสัตว์เชียงใหม่ ตรงหมีแพนด้านะครับ แต่พอดีผมทำกิจกรรมตัวนั้นประสบความสำเร็จซึ่งยกตัวอย่างช่วยบ้านหมู่สี่เคยไปดูงานที่บ้านที่แคมป์ช้างผมที่เชียงใหม่ พอดีเรานึกอยากจะกลับมาอยู่บ้าน ก็เลยทำโครงการเลี้ยงช้างขวาวเกิดขึ้นมา ซึ่งมาผสมผสานกับสิ่งที่มีในขวาวเราคือเครื่องเงินผ้าไหม แต่ การทำแคมป์ช้างเพราะว่าเป็นเรื่องยากครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง แต่เราก็จะทำเพื่อตอบแทนชุมชนของเรา ผมท้อแท้บางครั้งมาทำแล้วมันไม่มีรายรับมีแต่รายจ่าย คิดอยากกลับไปเชียงใหม่คืน แต่ก็คิดถึงภาพว่า อยากกลับมาอยู่บ้านก็จะทำ แต่ณตอนนี้มีครูเสนที่เข้าไปช่วยอย่างเมื่อวานก็เข้าประชุมกัน วางแผนกันว่าเราจะทำเป็นโปรแกรมการท่องเที่ยว ในเชิงอนุรักษ์กับบ้านขวาวสินรินทร์ของเรายังไงเราก็มานั่งคุยกันเมื่อคืน ซึ่งก็มีนายกลุ่มเข้าไปมีประมาณ 5-6 กลุ่ม
ครับ
แล้วก็ อย่างผมมาอยู่บ้าน บ้านตะกลางเขาเข้ามาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็มีเงินเดือนกิน อย่างผมไม่มีเงินเดือนกินเพราะช้างในจังหวัดสุรินทร์ถ้ามาอยู่ที่บ้านตะกลางจะมีเงินเดือนกิน อยู่วันละ10,000 กว่าบาท อย่างผมไม่มี
ครับ
แต่เราไม่รู้จะเอางบส่วนนั้นมาจากไหนได้เราก็กำลังทำกันอยู่เลยขอ
ครับ ครับ
ความช่วยเหลือจากนายกอบจเขา
ครับ คือตรงนี้ พี่ศักดิ์ครับอย่างช้างกับควายเนี่ยเพราะเลี้ยงควายพวกเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันใช่ไหมฮะแต่เราเลี้ยงช้างเนี่ยช้างเขามีลักษณะยังไงคือว่าเอ๊ะ เราซื้อ คือเรามีช้างเชือก
ชี้ได้ว่าช้างตัวนี้มีสุขภาพดีหรือเปล่าถ้าเกิดมูลเขาออกมาแบบ ว่ากินอะไรไปเราแทบจะออกมาเหมือนเดิมแสดงว่าสุขภาพเขาไม่ค่อยดีแล้ว
อ๋อ
ครับ
ฟันก็ไม่ดีเคี้ยวไม่แรง
อ่า มันก็มีปัญหาถ้าเรามาเลี้ยงมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ ตัวนี้ คือโอเค
ยัง
แบบเข้าเต้าลมเอาพี่เอาให้จบลักษณะการดูช้างพี่
มี เล็บไม้คือเล็บไม่ครบ17เนาะที่เราเลี้ยงไม่ได้
ไม่ถึงว่า ตอนเข้าเต้าลมคือไม่ถึงว่าการเลี้ยง
โบสมีเล็บไม้ขนาดโบส เล็บไม้คือว่าเล็บ17เนี่ยเล็บมันไม่ครบคู่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นคู่เล็บ18เล็บ20เล็บ16 มันมีช้างมีแต่ถ้าเป็นเล็บ17เล็บไม่ครบมันเลี้ยงไม่ได้
อ๋อครับ
เล็บไม้ขนาดโบสมันถึงช้างที่ไม่มีงาไม่มีขนาดอะไรเลยก็เลี้ยงได้
ครับ
คือทุกอย่างไม่มีขนาดโบสคือแม้แต่งาไม่ได้ขนาด
หางยาวถึงดินก็เลี้ยงไม่ได้
ครับเลี้ยงไม่ได้ มันก็เดาลงก็ อย่างการทำก็ ลองตัวลองทางน้องครับทีนี้ช้างเป็นรังผึ้งอีกคน ที่เราใส่รังผึ้ง
ครับ
อันนี้ไม่ได้ คือองค์ประกอบที่เราดู อันดับแรกเลยคือตัวนี้ตัดสินใจ
ครับ ตัวนี้คือลักษณะการดูช้างเสร็จแล้วเนี่ย พอถ้าเราเอาช้างมา แล้วเรามาฝึกเริ่มต้นการฝึกช้างยังไง
ผมว่าช้างก็เหมือนวัวควาย
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงเป็นเหมือนเราขับรถเป็นครับ รถยี่ห้ออะไรเราก็ขับได้ถ้าเราเลี้ยงช้างเป็นช้างตัวไหนเราก็ เลี้ยงได้
เอาง่ายๆวันนี้นะครับเรา รูปพลายป๋องนะฮะคือลักษณะ ของแท้ไหนเจ้าของไปซื้อที่ไหน <laughs> ไปซื้อที่แอฟริกามาหรือเปล่า ว่าช้างเนี่ยเดี๋ยวนี้แอฟริกาก็จะส่งงาช้างออกเหมือนกัน
อันนี้ เราเอเชียครับงา
ของเอเชีย
อันนี้มันรายงานชัดเจน
ลายงาชัดเจนนะฮะอันนี้คือของแท้ลายงาชัดเจน ช้างก็จะมีลักษณะลายงา ครับ
แต่ถ้าอยากให้มีราคาเพิ่มมูลค่าอีกเราใส่ทองได้
อ๋อ
ครับผม
ไหนใครมี งาช้างอีกไหมมาดูมาชม อันนี้ซื้อเท่าไหร่ครับ
อันนี้มิลละ700 กว่าบาท
อ๋อ
อันนี้10 มิลครับผม
พี่เด็กจะซื้อต่อนะ
วันที่ 7,000 กว่าบาท
เนี่ย
180 1,800
อ่ะเดี๋ยวพวกเราถ้าไม่ได้นี้ก็ชมจับชมกันนะ
ขายวันก็ 1,700
ช่วยกันชม นี่ของแท้นี่อย่างนี้ฮะ
1,800เคยใส่ไปจังหวัด
ครับผมพอดีราคาทุกวันมัน 7,500 แล้วเราก็เพิ่มกับเครื่องเงินไปอีกก็ประมาณ10,000ถ้ามีโอกาสไปแถวบ้านตะกลางก็สอบถามให้หน่อยก็ได้
เนี่ยผมก็มีแหวนเหมือนกัน เอา <laughs> เอาดูให้สั่งดูแล้วกันเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ เป็นส่วนไหนของช้างครับ นะ อันนี้ถือว่าเป็นเปลือกใช่ไหม เป็นเปลือกช้างงาลายงาช้างเลยใช่ไหม โอ้มาแล้วแหมเราก็มี ใช่ไหมฮะ
งาในฟันครับผมอันนี้งาในฟัน
อ๋องากับฟันนะ แสดงว่าตอนไปซื้อเนี่ยเขาบอกงาทั้งสองไหม เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกอะไรเลยใช่ไหม
มีฟัน
อ๋อ เอามาเป็นเครื่องประดับให้พี่ศักดิ์ได้พูดคุย
พูดเรื่องเครื่องประดับ ถ้าเป็นช้างแอฟริกาเป็นของเป็นเรื่อง ของผิดกฎหมาย ถือเข้ามา ค้าขายกันไม่ได้เพราะเราไม่มีใบรับรอง
อ๋อช้างแอฟริกา
แต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเราใส่ได้
ครับ
แต่ถ้าไปเราไปลงเน็ตขายอะไรระวังนะครับเขาจับได้
ครับ มืดนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ช่วงการแสดงของช้างเนี่ย จะให้ ลักษณะ ช้างให้เห็นช้างชุดลูกบาสไหมฮะ อยู่ในระดับสูงเนี่ย คือทำไมช้างเนี่ยถึงยกแล้วก็ไป โยนชุดได้ ตัวนี้ให้พี่ศักดิ์ได้บอกวิธีการฝึกช้างตัวนี้ครับ
เป็นการเทคนิคของการคนฝึกช้างครับผม การฝึกช้างให้ชุดบาสนะครับ จากที่ช้างยืนถือบาสเฉยๆยกมาเราเอาตะกร้าไปแล้วก็ไปแทง ไปแย่ให้มันหล่นใส่แล้วก็ให้อาหารเขากิน จากเรายืนไปแย่ให้มันตกมา จากค่อยยกสูงไปเรื่อยๆมันใช้เวลาเกือบสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ ก็แสดงว่ากว่าช้างเนี่ยจะชุดลูกบาสในระดับสูงได้เนี่ยก็คือต้องเริ่มจาก
หยิบลูกบาสขึ้นแล้วเราไปแย่ให้มันหล่นก่อน
หยิบใส่ ตั้งแต่คุณต้องเอาขอกล้องดูภาพอันนี้
นิสัยช้างตกมันมีสองอย่างอย่างเอกสิทธิ์เนี่ยตกมัน แต่เขาตกมันเขาไม่ดุนะครับผม เดี๋ยวเราระวังเตรียมที่มัดเตรียมที่ร่มให้เขา3 เดือนต้องทำใจต่อปี
ก็คือถ้าตกมันก็ต้องเก็บไว้ในร่มคือห้าม
ไว้ในสิ่ง
หรือยังไงครับ
ในที่ปลอดภัยพูดง่ายคือให้เขามีหญ้ากินมีน้ำมีแหล่งน้ำมีร่มมีอะไรได้
ที่แข็งแรงเพื่อที่จะล็อกให้อยู่
ตกมันคอมันจะใหญ่แล้วก็ขี่ไปมันจะตึง
พร้อม ทั้งสภาพภูมิศาสตร์ ตำแหน่งที่ตั้งที่